เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับ วันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียเสี่ยมังกรกันในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับผม เอาละวันนี้ก็มีฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกอีกแล้วนะครับผมมีสองคู่ด้วยกันนะฮะจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ และหากใครได้ฟังวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยรู้สึกมั่นใจอยากจะตามเนี่ยหรือว่าอยากจะเล่นสวนเนี่ยก็สามารถเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ของเสี่ยเลยนะครับผมก็มีให้เล่นกันนะครับในลิงก์นี้นะฮะแถมยังมีโปรโมชั่นมากมายด้วยครับผมแถมถ้าคุณสมัครแล้วมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรเนี่ยคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับเอาละไม่ต้องรอช้าฮะไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมคู่แรกของเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างโกโลเดย่าอันดับที่หกเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับบาเต้บริซอฟอันดับที่เก้านั่นเองนะครับ ทั้งคู่จะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนั่นเองนะฮะมาดูผลงานทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าครับโดยสถิติพบเจอกันทั้งสองทีมนะครับผมห้านัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางฝั่งบาเต้บริซอฟเนี่ยเอาชนะไปสองนัดครับส่วนโกโลเดย่าเนี่ยก็เอาชนะไปสองนัดเช่นกันครับส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ยเสมอนะครับมาดูผลงานห้านัดของเจ้าบ้านอย่างโกโลเดย่ากันบ้างครับ ห้านัดล่าสุดของเขานะครับผมเขาเอาชนะไปสามนัดด้วยกันครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะฮะมาดูห้านัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างบาเต้บริซอฟนะครับผมบริซอฟห้านัดล่าสุดของเขาเนี่ยแพ้ไปสองนัดเอาชนะไปสองนัดและนัดล่าสุดเนี่ยไปเจ้าเสมอกับตอร์ปิโดโซติโนมาหนึ่งนัดนะครับเอาละฮะจากสถิติที่เสียดูกันนะครับผมแล้วถ้าให้เสียวิเคราะห์เลยเสียต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นทางฝั่งทีมเจ้าบ้านนะครับที่ดูค่อนข้างน่าเชื่อใจและดูน่าค่อนข้างน่าแข็งแกร่งกว่านะครับผม เพราะว่าผลงานที่เขาได้เจอกันเนี่ยห้านัดสุดที่ผ่านมาที่เสียบอกไปเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะดูสูสีดูเสมอนะครับผมเพราะว่าเขาชนะสองด้วยกันเลยนะครับโอ้โหเนื่องจากสกอร์สถิติเขาเสมอมาขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมครับว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยทีมไหนพลาดน้อยที่สุดและทีมไหนดูดีกว่าและน่าเชื่อใจมากกว่ากันครับซึ่งทีมนั้นก็คือเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างโกโลเดย่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยฟอร์มในลีกช่วงเนี้ยของเขาค่อนข้างจะดูดีครับผมค่อนข้างจะดูแบบ พลาดน้อยกว่าทีมเยือนอย่างบาเต้บริซอฟมากๆครับเพราะว่าผลงานของบาเต้บริซอฟเนี่ยการเป็นทีมของเขาเนี่ยนัดหลังๆเนี่ยเขาสะดุดแพ้มาค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งเขาแพ้มาสี่นัดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยเตะในบ้านของโกโลเดย่าอีกด้วยนะเชื่อใจทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่านะครับผมสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้โกโลเดย่าเปิดบ้านเอาชนะบาเต้บริซอฟไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นิ่มๆเลยครับมาเริ่มกันที่คู่สองกันเลยดีกว่านะครับผมก็คู่สองนะครับเป็นคู่ดินาโมเบรสเนี่ยอันดับที่สิบนะครับเปิดบ้านปะทะกับชัคติยอร์อันดับที่สิบสี่นั่นเองนะครับทั้งคู่จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองไม่รู้ว่ามันจะเหลือไว้ทำไมหนึ่งนาทีนะครับผมไม่เตะห้าทุ่มไปวะ เหลือไว้ทำไมเนี่ยสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับ เอามาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ โดยสถิติพบเจอกันทั้งสองทีมนะครับผมเสี่ยหยิบยกให้ห้านัดเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งดินาโมเบรสเนี่ยที่เอาชนะไปสองนัดด้วยกันครับ ส่วนอีกสามนัดเนี่ยเสมอนะฮะ มาดูผลงานของเจ้าบ้านอย่างดินาโมเบรสกันบ้างนะครับผมดินาโมเบรสเนี่ยห้านัดที่ผ่านมาของเขานะครับ ชนะไปสามนัดด้วยกันครับผมแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะฮะ ส่วนห้านัดสุดของชัคติยอร์นะครับผมห้านัดสุดของเขาเนี่ยเขาเสมอไปสองนัด แพ้ไปสองนัด แล้วก็เอาชนะไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับอ่าแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าสถิติของทั้งสองทีมนะครับผมค่อนข้างจะดูต่างกันนะสำหรับคู่นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เตะในบ้านของดินาโมเบรสเนี่ยซึ่งอันดับก็ดูดีกว่าชัคติยอร์ทีมเยือนที่อันดับสิบสี่นะครับ เจ้าบ้านดินาโมเบรสเนี่ยอยู่อันดับสิบด้วยกันครับผมแถมผลงานน่ะ ก็ค่อนข้างจะดูดีพอกันทั้งคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างดินาโมเบรสหรือว่าผลงานทีมเยือนอย่างชัคติยอร์นะครับผมแต่ว่าถ้าให้ดูว่าใครพลาดเยอะกว่ากันนะดูเหมือนจะไปทางฝั่งชัคติยอร์นะครับผมที่เขาไปสะดุดเสมอแล้วก็แพ้มาค่อนข้างเยอะนะครับผมการเป็นทีมเยือนของเขานะครับแหมและผลงานเจ้าบ้านอย่างดินาโมเบรสเนี่ยก็ค่อนข้างดูแข็งแกร่งอีกด้วยครับผมโดยยี่สิบนัดที่ผ่านมาของเขาเนี่ยเขาแพ้ไปเพียงแค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับผมไม่น่าเชื่อใจและดูแข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะสำหรับผลงานเจ้าบ้านอย่างดินาโมเบรสนะครับผมเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยให้เสียวิเคราะห์เลยเนี่ยความแข็งแกร่งแล้วก็ความผิดพลาดน้อยที่สุดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างดินาโมเบรสนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อใจทางฝั่งเจ้าบ้านครับผมสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้ดินาโมเบรสเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะชัคติยอร์ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยมังกรในวันนี้นะครับหากใครชื่นชอบเนี่ยเสี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเสี่ยมังกรด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เสี่ยด้วยนะฮะ และอย่าลืมนะฮะหากใครฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยเนี่ยแล้วรู้สึกมั่นใจอยากจะตามหรือว่าเอ้ยเสี่ยไม่แม่นหรอกอยากจะสวนเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นร่วมเล่นสนุกกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ของเสี่ยมังกรเลยนะครับ ซึ่งในลิงก์นี้นะก็มีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมแถมคนที่เข้าไปสมัครแล้วบอกมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะฮะคุณยังสามารถได้รับโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมแถมยังได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ ของดีแบบนี้จะพลาดกันได้ยังไงนะครับผมเข้าไปร่วมเล่นร่วมสนุกสมัครกันได้เลยครับเอาละและสำหรับวันนี้นะครับเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ